สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ค่ะ วันนี้แม่กิ่งจะพามาดูครอบครัวของแม่ทองมากันค่ะ ดูครอบครัวของแม่ทองมาปัจจุบันไปจนถึงอดีตค่ะ ที่ตอนที่น้องเข้ามาที่บ้านแม่กิ่งเนาะ แต่ตอนนี้เราขอดูแม่ทองมาปัจจุบันก่อนค่ะ ท่านใดที่บอกว่าอยากเห็นอยากรู้ครอบครัวแม่ทองมา มากันยังไงอยู่กันยังไงก็ติดตามดูคลิปนี้นะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็จะเห็นแม่ทองมาแล้วก็ลูกๆของเขา แม่ทองมาจะมีลูก3คนค่ะ ก็คือทองมั่นเนี่ยค่ะ อันนี้คือทองมั่น ทองมั่นของเราจะมีทองมั่น ทองจันทร์ ทองหยดค่ะ เขาจะมีลูกสาว3คนสำหรับแม่ทองมาเนาะ ประวัติของแม่ทองมาจริงๆแม่กิ่งก็เคยเล่าแล้ว แต่ว่าแม่กิ่งก็จะพูดอีกทีนึง ก็คือแม่ทองมาก็ น้องจะเคยอยู่ที่แออัดมาก่อน เป็นชุมชนนะคะ และทีนี้มีคนเอาลูกของแม่ทองมาตอนที่ได้ ลูกได้แค่เดือนเดียวค่ะ ยังไม่ถึงเดือนดีด้วยค่ะ ยังไม่ลืมตาดีด้วยซ้ำ มีเด็กๆเอาไปเล่นกัน มีคนไปเห็นค่ะ มีคนไปเห็นไปเจอก็เลยสงสารที่ เด็กๆเขาเอาลูกไปเล่น เนี่ยค่ะ เอาทองมั่นทองจันทร์ทองหยดไปเล่น แล้วก็แม่เขาก็คอยคาบลูกหนี คอยคาบลูกหนีเด็กๆค่ะ มีคนไปเห็นก็เลยสงสารก็เลยบอกแม่กิ่งมา แม่กิ่งก็เลยให้เขาเอามาให้ค่ะ สำหรับแม่ทองมาเนาะ อันนี้คือทองหยดค่ะ ทองหยดของเรา อันนี้คือทองจันทร์ค่ะ ทองจันทร์สาวเสียงหวาน FC ที่เก่าๆที่ติดตามกันมาก็จะทราบนะว่าทองจันทร์เอกลักษณ์ของน้องก็คือสาวเสียงหวาน สาวเสียงหวานอ้อนแม่ค่ะ เด็ก3คนนี้เป็นเด็กที่น่ารักมากๆค่ะ เป็นเด็กที่น่ารักมากๆ เป็นเด็กขี้อ้อน อ้อนทั้ง3เลยค่ะ แล้วทองหยดน้องก็จะมีเอกลักษณ์ของน้องก็จะมีความน่ารักเยอะค่ะ น้องเป็นเด็กฉลาด ทองมั่นนี่จะเป็นเด็กเงียบๆไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ จะไม่ค่อยเกเร สาวสวยทองมั่นของเรา อันนี้จะเสือเหมือนกันค่ะ แม่ทองมาแม่เสือลูกเขาจะเป็นเสือผสม อย่างทองหยดนี่ก็เสือผสมค่ะ มี ลายเสือแล้วก็มีขาวแจม ทองหยดนี่น้องเป็นเด็กน่ารักนะคะ แต่ตั้งแต่ที่น้องๆเข้ามากันเยอะน้องก็เริ่มเงียบลงค่ะ เมื่อก่อนนี้น้องจะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ ทุกวันนี้ก็ยังน่ารักค่ะ อันนี้ให้ดูทองจันทร์อ้อนแม่ค่ะ สาวขี้อ้อนของเรา จะอ้อนแม่ตลอดแบบนี้ค่ะ เอกลักษณ์ของน้องก็คือจะเป็นสาวขี้อ้อน อันนี้จะให้ดูภาพนะคะ ภาพของเด็กๆที่แม่กิ่งถ่ายไว้ อันนี้ก็ทองจันทร์ ทองจันทร์ใส่ชุดสวยค่ะ อันนี้ทองมั่น ทองมั่นของเรา แล้วเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะคะ อันนี้ทองจันทร์ค่ะ ค่อยๆดูไปช่วงท้ายๆจะเป็น ภาพของเด็กๆตอนที่ยังเล็กค่ะ ก็จะค่อยๆไล่ลงไปเนาะ จากปัจจุบันลงไปหาอดีตค่ะ อันนี้แม่ทองมาของเรา อันนี้กำลังเมากับตำแยแมวค่ะ กำลังฟิน ฟินกับตำแยแมวเขา แม่เสือสาวของเรา สาวสวยทองจันทร์กับทองหยด ตาโตกันทั้งคู่เลยค่ะ เด็กๆกลุ่มนี้เขาจะอ้อนแม่เขาตลอดค่ะ แม่ทองมา โอ้แม่ทองมาทองเส้นใหญ่เลยลูก สาวน้อยทองหยดของเรา แม่ทองมาเขาจะเป็นแม่ดีเด่นค่ะสำหรับบ้านแม่กิ่ง แม่กิ่งยกตำแหน่งให้เขาเลย ตั้งแต่แม่กิ่งเลี้ยงเด็กๆมาก็มีแม่ทองมาเนี่ยค่ะ ที่แบบเลี้ยงลูกดีมากๆ เขาจะดูแลลูกเขาตลอดค่ะ ดูเด็กๆตอนเด็กๆนะคะ น่ารักมากๆ พวกเขาเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยค่ะ ตอนเล็กๆ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ แต่ละคนแต่ละคนตอนเด็กกับตอนโตมา FC พอจะจำกันได้ไหมคะว่าใครเป็นใคร อันนี้สาวน้อยทองหยดของเรา เมื่อก่อนเด็กกลุ่มนี้ก็จะอยู่หลังบ้านค่ะแม่กิ่งจะให้อยู่หลังบ้านตอนที่มาใหม่ๆ อยู่โซนข้างหลังเนาะ อันนี้ทองมั่นค่ะ นี่ทองหยด อันนี้ทองจันทร์ค่ะ อันนี้สาวน้อยทองจันทร์ของเรา เด็กๆกลุ่มนี้น่ารักตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่เล็กยันโตน่ารักมากๆพวกเขา สาวญี่ปุ่นของเรา มี FC หลายๆท่านบอกเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลย เนี่ยค่ะ ตอนเล็กๆ ตุ๊กตาน้อยของเรา เห็นแล้วชื่นใจไหมคะ ชื่นใจกับความน่ารักของเด็กๆไหมคะ รักกันตั้งแต่เด็กเลยค่ะพวกเขา ปากนิดจมูกหน่อย น่ารักมากๆเลยนะลูกนะ เห็นแล้วชื่นใจค่ะ ได้เลี้ยงพวกเขามาตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็ก อันคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมค่ะ แม่ทองมาค่ะ